สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Dying Light นะครับภาค The Beast นะครับเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปแก้จุด safe zone นะครับเพื่อนๆ safe zone มีทั้งหมด 2 จุดนะครับ ก็คือ Fisherman นะครับ Island Tower กับ Gas Station Wanted Pole นะครับเพื่อนๆ 2 อันนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับในเรื่องในส่วนของการเปิดใช้ safe zone นะครับให้เป็นจุด safe zone ของเราเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็น safe zone อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยในแผนที่คือตรงนี้นะครับ ซึ่งมันให้ reward เป็นเสื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ อ๋อมันเป็น Fisherman Island Tower นะครับเพื่อนๆ นี่เลย ผมต้องรีบแล้วล่ะเพราะว่าเหลืออีกแค่ เท่าไหร่เอง 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วเพื่อนๆ ผมขออนุญาตจัดการซอมบี้ตรงนี้ให้หมดเลยดีกว่าเนาะมันเกะกะ มันเกะกะจริงๆอะ เยอะมากนะครับ มาไปกองอยู่ข้างในเพื่อนๆ เยอะมากเลยอะเห็นไหม เกือบ30 ตัวได้อะ เยอะจริงๆ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ เฮ้ย ตกใจ อะไรเนี่ย เดินดุยๆมาแบบไม่กลัวอะไรเลยอะ อ๋อซื้อเจ๊ขาลุย อันนี้ hunter นะครับ ผมเรียกมัน hunter เนี่ยจัดการมัน โอ้ นี่นะครับ อันนี้คือ ฮะ อะไรอะ อ๋อตกใจ <laughs> ไม่ใช่ คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ผมก็ว่ามันแปลกๆจัง เสียงอะไรอะ เนี่ยผมได้ยินเสียงอะตัวใหญ่จริงๆด้วย โอ้ย เป็นตัวใหญ่นะครับ เนี่ยเป็นตัวใหญ่จริงๆด้วยเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าเข้าใกล้มันนะครับ ไอ้เจ้านี่มัน โอ้โห มันอึดนะครับ ค้อนมันนี้ โหดนะครับเพื่อนๆระวัง เนี่ยดูมันฟาดมาเนี่ยเพื่อนๆระวังนะครับ ไอ้เจ้า hunter อีกแล้ว โอ้ตุยแล้วเหรอ โอเค ตายแล้วนะครับ แต่มันโดนผมยิงเยอะจริงๆแหละ ผมว่าแล้วเนี่ยสายไฟเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันอยู่ตรงนี้ในผมก็ว่าได้ยินเสียงเหมือนอะไรทุบพื้นดังตึ้งตึ้งเอ๊ะตอนแรกนึกว่าเป็นซอมบี้ที่มันกองอยู่นะครับ ไม่ใช่นั่นเพื่อน มันคือไอ้เจ้ายักษ์นี่ โอเค โอ้โห เจ๊แกได้แบบมาตรงนี้พอดีเลยอะเนี่ยสายไฟมันมาโผล่ตรงเนี้ย อะไรเนี่ย เจ้า hunter นะครับเพื่อนผมเรียกมัน hunter นะมันวิ่งเร็วมากเลยไอ้พวกเนี้ย เนี่ย มาอีกแล้ว เอาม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 า มาให้จบ แค่นั้นแหละ มีอีกเหรอโอ้โหมาไม่หยุดเลยอ่ะ ผมพยายามฆ่าซอมบี้แถวนี้ให้หมดนะเพื่อนมันจะได้ไม่มีปัญหากับเรา เนี่ยครับปีนขึ้นไปตรงนี้เลยเห็นละ โอเคแล้วก็ไปด้านนี้ อ๋ออันนี้เหมือนจะง่ายนะเพื่อนเหมือนนะเหมือนเนี่ยครับ เอาแต่ว่ามันสุดแล้วเหรอ ฮะ อ๋อเชือกโอ้ตกใจ นี่นะครับมันให้เรามีเชือกแกว่งตรงนี้ได้ โอเค ผมก็ว่าเอ๊ะมันปีนผ้าไม่ได้แล้วเราถีบบันไดลงไปนะครับ โอ้โหตอนนี้เหลืออีก3ชั่วโมงเพื่อนๆเดี๋ยวจะมืดละทีนี้เราก็ขึ้นง่ายแล้วนะครับ โอ้ อะไรอ่ะ เอาจริงดิ แล้วไปยังไงอ่ะ เฮ้ย ฟันเหรอ จริงดิมันให้ฟันเหรอครับผมว่ามันแปลกอะจริงด้วยอ่ะ แล้วให้ปีนเข้าไปอย่างนี้ แล้วเขาจะมาตีไม้เพื่ออะไรเนี่ยผมงงนะเนี่ย งงแฮะเนี่ยครับได้แล้วนะเสื้อนะเพื่อนๆเป็นของรางวัลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆบ้างที่แจกนะครับใน safe zone ใน tower พวกนี้นะเพื่อนแล้วไม้มันให้ตีทำไมก็ไม่รู้เนาะ โอเค เนี่ยเรามาเปิดกันนะครับเนี่ยตรงนี้เปิดไฟนะเพื่อน เรียบร้อยนะครับ safe zone นี้ทำงานแล้วทีนี้เราก็เวลาเราหนีซอมบี้หรือว่าเราหนีกลางคืนเราก็ปีนมาอยู่ตรง safe zone นี้ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีบันไดอยู่ฝั่งนี้เพื่อนๆให้เราลงไปเนี่ยครับ เพื่อนๆก็ลงไปได้เลย ลงซี่ลงเลย รออะไรอยู่เพื่อน โอ้โห มันสูงนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆจะขึ้นก็ต้องกระโดดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลงโอเค ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นตรงนี้ซะอีก safe zone อยู่ใน เนี่ยครับที่เป็นกรงเหล็ก <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ แต่ผมฆ่าซอมบี้เกลี้ยงเลยเพื่อนๆดูดิ มันเยอะมาก โอเคนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเดี๋ยวถ้ามี safe zone ใหม่หรือว่าผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับตอนนี้ก็เป็น safe zone ในส่วนของเนี่ยครับ Fisherman Island Tower นะครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู safe zone ต่อไปครับ เนี่ยครับในส่วนของ Voltage นะเพื่อนๆ อันนี้คือเนี่ยครับ Gas Station Voltage Pole นะครับเพื่อนๆก็เป็นจุด save สำหรับเรานะเป็น safe zone นะครับก็ เพื่อนๆเห็น สลิงตัวนี้ไหมครับ เนี่ยมันมาจากนี่เลยอะ แสดงว่า เราไม่สามารถที่จะปีนจากตรงนี้ได้นะครับตรงตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงอะเพื่อนๆปีนไม่ได้นะครับผมลองหาดูแล้วแต่เราสามารถปีนจากตรงนี้มาได้แล้วก็สไลด์มันลงมานะครับกับสลิงมา เนี่ยเพื่อนๆหาจุดช่องปีนจากตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมีทหารของไอ้พวกบารอนอยู่ข้างล่างด้วย นี่ครับช่องนี้ มันจะมีให้ปีนตรงด้านข้างนี้นะครับ นี่ครับที่ผมมองอยู่เห็นไหมครับเพื่อนเห็นเหล็กไหม เนี่ยครับเห็นเหล็กนี้ไหมครับ เนี่ยปีนจากพื้นข้างล่างขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงขอบตรงนี้เพื่อนๆปีนขึ้นมาแล้วมันจะมีเหล็กที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเหล็กมันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ ก็สามารถปีนขึ้นมาตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็มานี่ต่อเลย นี่ทีนี้เราก็มาปีนตรงนี้ต่อเลย มันมีร่องให้ปีนนะครับ เนี่ยครับ โอ้ย กระโดดขึ้นไปดิ นี่ครับปีนขึ้นไปเรื่อยๆเลย แล้วเพื่อนก็ต้องหามุมเองนะครับ มุม ที่ว่าจะต้องเกาะต่อไปอะครับ อันนี้เป็นขอบเหล็กนะจริงๆแล้วมันลื่นมากเลยนะเนี่ยอันตราย ถ้าเพื่อนๆหมุนผิดทางก็อาจจะต้องเสียเวลาในการวนหน่อยนะครับ อันนี้ผมหมุนผิดทางนะมันเลยเนี่ยครับจริงๆต้องหมุนด้านซ้ายนะ แต่ผมหมุนไปด้านขวา เนี่ยครับ นี่ขึ้นมาแล้วเสียวแวบเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ มุมดีมาก ก็หาจุดปีนต่อ กระโดดขึ้นไปเลยเหรอ ไม่มั้ง เอาจริงดิ โห กระโดดขึ้นไปเลยนะครับ ผมก็นึกว่ามันน่าจะมีคล้ายๆแบบ เป็นร่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เราปีนขึ้นไปทีละนิด นี่แบบกะให้เราแบบปีนเลยอะ โอ้โห ปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยอะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็เล็งข้างบนให้ดีตรงเหล็กนี้ นี่ถ้าเหล็กนี้หลุดขึ้นมานี่คือร่วงเลยนะเพื่อนๆอันตรายมาก แล้วมันมีด้านข้างนี้ไว้ทำไมเนี่ย เนี่ย ร่องด้านข้างทางซ้ายเมื่อกี้ไม่รู้มันมีไว้ทำไม โอเค ส่วนใหญ่จะเจอของดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆปีนขึ้นมาถึงสุดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลอะไรอย่างงี้ทำภารกิจเพิ่มนะครับ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้ปีนง่ายแล้วเพราะว่ามันมีร่องให้เรา เออ นี่ครับสลิง ปีนไปที่เสาไฟฟ้านี่เห็นไหมครับ ไปได้ เดี๋ยวผมลองปีนขึ้นไปให้สุดก่อน อ๋อ ส่งสัญญาณดาวเทียม น่าจะต้องมีภารกิจให้ทำแน่ๆเลยเพื่อนๆ โอ้โห สูงมากเลยอ่ะ อันตราย ตกไปตุยได้เลยนะเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปที่นี่กันเลย เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เปิดซะ ได้แล้ว safe zone เห็นไหมครับ แล้วจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ อะไร อะไรของมัน เอออ่ะเอออ่ะ แล้วก็ตุย อ๋อ ก็ตกใจ มันคือแสง UV ถึงว่า แสง UV นะครับ เอามา เห็นไหม มันก็มาไม่ได้อยู่ดี แสง UV นี่ดีมากเลยเพื่อนเห็นไหมครับ อ๋อ มันปีนขึ้นไปอย่างนี้ได้เหรอ โอเค เนี่ย อ๋อ คือเพื่อนๆห้ามตกเลยอะ เพื่อนๆตกขึ้นมาไอ้เชือกเนี้ย อ๋อ มันอยู่ข้างล่างให้เหรอ โอเค มันขึ้นลงด้วยเชือกนะครับ นี่ที่นอนอยู่ตรงนี้ ผมก็นึกว่าที่นอนอยู่ตรงไหน เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อยนะครับเพื่อน เราจะปีนขึ้นไปไง อ๋อ ปีนอย่างนี้เหรอนะ อ๋อ เออ แปลกแฮะ แต่ก็อยู่อึดอัดดีนะครับ แต่ก็ปลอดภัยนะ เพราะว่ามันปีนขึ้นมายากนะครับ นี่ครับ ในจุดนี้เลย มันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อน Gas Station Voltage Pole นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel ไงฝากเพื่อนๆนะครับ ดูต่อนะครับ ว่ามันจะมี safe zone ตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ